สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขลาววันนี้ค่ะ ลาววันศุกร์ที่ หก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้จะรวมในคลิปเดียว สี่ สำนักด้วยกันนะคะ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องกะฝากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ซอยกดไลค์นะคะ ซอยกดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะไผกดไลค์กดแชร์แล้วยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าซีเซียนในมือนี้มีไผแน่นะคะ แล้วเพิ่นปล่อยที่เด็ดอีหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนเลขลาวเนาะก็มาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนสองได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์นะคะ ของผู้เฒ่านำโชคเนาะในส่วนลาวบวกน้อยวันนี้นะคะไผเป็นแฟนคลับพ่อกับฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแหน่เมื่อนี้พ่อก็อารมณ์ดีอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่จักเป็นแต่คืออยู่ดีเซียนซองว่าเฮ้ยมันสิแตกสามโตมือนี้อีกบอกเฮ้ยจังใดสันดิจังใดกะฝากเข้าไปเบิ่งนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งหามักน้ำพอเนาะส่วนคลิปนี้นะคะเป็นในส่วนแนวทางร่วมนะคะ วันนี้มีมาให้สี่สำนักด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยแนวทางของเซียนโคราชค่ะเซียนสองห้องนะคะ ปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็อาหลงค่ะ วันนี้นะคะอาหลงขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองบึงนะคะ กลับมาปล่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของลาวปริศนานะคะ ตามที่ได้สัญญาไว้ว่า ขอเบิงมือนี่อีกก่อนนะคะ หลังจากที่เบิงวันพุธแล้ว มาอยู่คุณพ่อคุณแม่เออเดี๋ยวขอลุ้นมือนี้อีกก่อนนะคะ ว่าจะเป็นจังใดถ้ามือนี้เดินอีกเข้าอีกนะคะ จันหน้าเจอกันแน่นอนสำหรับลาวปริศนานะคะเอาเว้าถึงงวดที่ผ่านมาเนาะมีของผู้ใดเขาแน่นะคะ ส่วนใหญ่จะเข้าเป็นเลขวิ่งนะคะ พอเซียนสองห้องกะเข้าไปที่วิ่งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เซียนโคราชก็เหมือนกันนะคะเซียนโคราชก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักร้อยก็เข้าไปที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ผลสลากออกอ่า ยังก็ล่ะสองหกบ่สองหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดว่าสั่นเลขลาวงวดวันพุธนะคะ โชคหมานบอกคุณพ่อคุณแม่ ถ้าโชคก็ดีใจนำถ้าบ่โชคเอาไม่มือนี่ส่งคืออยู่แต่ละเซียนเจียนซองเบิงโตเลขแล้วนะคะ เป็นตะมานอยู่มือแรงค่ะนะเออเนาะลองเบิงนะคะเอาจวดจัดฟาดยาวเลยละกันนะคะ เริ่มสำนักแรก เปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชกันเลยอ่าหลังจากที่หลุดไปเซียนโคราชหลุดบ่เกินงวดนะคะ จอบซ่อมมือนี่ให้ดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ นี่ ลาวมือนี้นะคะเซียนโคราชให้ตัววิ่งตัวรูดมาสามโตนะคะตามสูตรเก่านี่ละ เด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่ง ห้าแล้วก็แปดค่ะ วงกลมไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้าเนาะ จับคู่ชุดเน้นชุดเด่นนะคะหกหางคือเก่า มีหาหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามห้าค่ะ ส่วนชุดกันสี่หางค่ะมือนี้กันไปที่ศูนย์ห้า เก้าสอง เจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสองค่ะ มือนี้มีโตแน่นนักมาให้นะคะเซียนโคราชวงกลมไปที่ แปดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดค่ะ เน้นนักนะคะจับตามองให้ดีๆสำหรับโตเน้นของเซียนโคราชก็เดินดีพอสมควรในช่วงนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เซียนซองก็ว่างามอยู่นะคะ บาที่นี้ลักลอยนะคะเซียนโคราชฝากมามีสี่โตนะคะคำนวณแล้วได้สี่โตเนาะมีเลขสองเลขสามเลขห้าเลขแปด วงกลมไปที่เลขห้านะคะหลักลอยถ้ามีผู้อยากจับเองค่ะนะเนาะอยากจับเลขสามโตเองก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ จับสามโตมาให้นะคะเซียนโคราชจับสามโตมาให้สามหาง ห้าแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดสองค่ะ ส่วนเลขสี่โตนะคะฝากมาสองหาง เจ็ดห้าแปดหนึ่งแล้วก็สามห้าแปดหนึ่งนั่นเองค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ลองเบิงเนาะมาคู่ใดลองเลือกเบิงนะคะช่วงนี้กะเดินดีเดินดีคักแห้งอยู่นะคะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชนะคะ หวังว่ามือนี้กะสิแตกอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานำนะคะ ต่อสำนักที่สองกันเลยนะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ ลองเบิงนะคะมือนี้ปู่ว่าขอเอาขึ้นในเถาะว่าสั่น มันใจแห้งอยู่ดินะคะแต่ว่ากะแล้วแต่ เอฟ ซี จิพิจารณาคือว่าเนาะนี่ สำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบมือนี้นะคะเลขลาวเนาะ ปูฟันตัววิ่งตัวรูดมาเม็ดเดียวคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งรูดไปที่ห้าเม็ดเดียวนะคะจับสามโตมาฝาก เอฟ ซี นะคะสองหาง สามเก้าสอง ห้าหนึ่งหกค่ะ เน้นนับไปที่ห้าหนึ่งหกนะคะ บาทที่นี้เลขจับคู่นะคะปูจับมาให้หกหางแขนๆมีสามเก้า สามสอง สองเก้า ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหกค่ะ เน้นนักไปที่เลขห้าหนึ่งหกหนึ่งและก็ห้าหกปูวงกลุ่มแดงจึงคืงเลยคุณพ่อคุณแม่เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะที่สำคัญคำเตือนคือเก่านี่ละ เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดวะสั่นเออมือนี้ฟันเหล็กค่ะลองดูนะคะเอาแคปหน้าจอ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค นะคะ สำนักที่สองผ่านไปแล้วเข้าสู่สำนักที่สามคุณพ่อคุณแม่เออฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับผู้ใดนะคะขอขันโฆษณาแน่อย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวดานะคะผู้ใดสนใจในส่วนครีมหนาใสอยากได้ตัวซอยดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาเรื่องฝ้าบ่มีปัญหาเรื่องสิวบ่มีปัญหาเรื่องกะจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำบ่หน้ากระดำกระด่างบ่เซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยครีมหน้าใสของเรานะคะที่เอามาบอกทุกคลิปทุกคลิปนี่ละเออบอกเลยว่าใส่ง่ายๆเลยคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายนะคะ ถ้าแค่ก่อนนอนใช้แค่กลางคืนอย่างเดียวนะคะก่อนสินอนล้างหน้าให้สะอาดโบกเข้าไปคุณพ่อคุณแม่ใส่ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนี่เฮาสิสัมผัสได้เห็นความชัดเจนด้วยตัวเองนะคะสองกระปุกแรกนี่เห็นโดยเจ้าของว่าหน้าทรงขาวขึ้นฝ้าทรงจางลงนะคะกะนี่มันสิคอยจางลงสิวนี่เศร้าอยู่แล้วนะคะห้อยสิวนี่หายไวเป็นพิเศษเด้อคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าถ้าอยากให้คนทักคนทวงนะคะอยากเพิ่มความมั่นใจว่ามันแม่นอีหลีบ่คิดไปเองบ่ว่าหน้าเจ้าของขาวขึ้นเอาไปสี่กระปุกนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสี่กระปุกขึ้นไปรับรองเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยนะคะดีไม่ดีนะคะมีหมู่ถามหมู่ท้วงด้วยดีไม่ดีนะคะคุณผู้สอบคุณผู้ชายที่อยู่ข้างๆเราสอบถามเราแน่นอนว่าเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมาเจ้าคือหน้าขาวขึ้นเจ้าคือผู้งามขึ้นแท้ข่อยคือส่งหักเจ้าขึ้นมาป่านนั่นผู้ดีพูดบอกคุณแม่ผู้ใดอยากลองหั่นนะติดต่อมาตามเบอร์ที่เส้นซองลงนี่ล่ะเออศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ แอดไลน์มาแห่งดีเด้อถ้าผู้ใดมีไลน์ใส่เบอร์นี้เข้าไปสิขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะทักมาได้เลยเซียนส่องเป็นคนตอบเองคุณพ่อคุณแม่แอดมาเราอย่าลืมทักมาว่าสนใจครีมเด้อล่ะแอดมาซื้อหนูบ่เห็นดิต้องทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะไปส่งรายละเอียดให้นะคะแต่ถ้าบ่มีไลน์กะโทรมานะคะถ้าโทรเทียแรกบ่มีไผรับให้โทรมาเทียที่สองถ้าบ่มีคนรับให้หยุดโทรก่อนนะคะเพราะว่าหนูบ่อยู่กับโทรศัพท์ถ้าหนูกลับมาเห็นว่ามีสองสายไม่ได้รับหนูสิโทรกลับเองเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะกะต้องกราบขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกนะคะเฮ็ดงานหลายอันหลายอย่างเนาะบ่ได้ถือโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะโอเคอ้าว เข้าสู่แนวทางตัวเลขต่อ ต่อสำนักที่สามค่ะ ต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะเลขลาวมื้อนี้นะคะพ่อเซียนสองห้อง เด่นวิ่งไปที่เก้ากับแปดค่ะ จับคู่มามื้อนี้นะคะมีสามแปด สองแปด สามเก้า สองเก้า ล่องไปที่สี่แปดแล้วก็สี่เก้าค่ะ พร้อมวงกลมเน้นนะแค่สามหางเท่านั้นมื้อนี้นะคะ สามแปด สองแปดแล้วก็สามเก้าว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ อืมถือใจเซียนซองอยู่นะแอบเผยนิดๆนะคะหนูว่า ส่งคือนะคะเป็นตะเข่าเลขของพอเซียนสองของมือนี้นะคะ <laughs> เจ้าของมักค่ะเดะเออวันนี้ฝากเลขซ้ำโตมาฝาก เอฟ ซี สามหางนะคะสี่สามแปด แปดสามเก้าแล้วก็เก้าสองแปดเนาะเอาลองเบิ้งนะคะมักนำกระจัดคัดกระพานเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เออตัวเลขของพ่อก็งามแห้งมือนี่ให้มาหน่อยพร้อมนะคะ รวมๆกันแล้วมีแค่หกหางนะคะชุดเด่นสี่ชุดร่องสองแค่นั้นเองเนาะ อ่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะคะโอเค วันนี้มีสี่สำนักนะคะปิดท้ายสำนักที่สี่นะคะปิดท้ายกันที่แนวทางของอาหลงค่ะ เลขลาวมื้อนี้นะคะอาหลงฝากมาให้ เอฟ ซี ลองจอบลองซ้อมลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ลาววันนี้เด่นวิ่งรูดไปที่สี่กับเก้าค่ะ จับคู่มาเนาะมีสี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าและกับแปดเก้าค่ะ ลองเลือกเบิ่งคุณพ่อคุณแม่มักคู่ใดก็ลองเลือกเอานะคะอาหลงเฮ็ดมาตามสูตรได้ตามนี้นะคะเพื่อมีคนคิดมักนำนะคะพิจารณาดูดีๆนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ครบถ้วนแล้วดิบบาทที่นี่ชัดเจนแล้วนะคะคลิปนี้ร่วมสี่สำนักนะคะ อ่า ทรงคืออยู่นะคะรู้สึกว่าตัวเลขนะคะแต่ละเซียนที่ไหมาในมือนี้เซียนซองรู้สึกว่าค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเนาะเบิ่งแล้วก็คือมันมีโตที่ซ้ำกันโตที่คือกันเนี่ยหลายโตนะคะคิดว่ามือนี้ เอฟ ซี คงจะพิจารณาได้ง่ายนะคะตัดสินใจได้ง่ายนะคะถ้ามาในเลขชุดนี้กะคือสิได้โชคได้หมานบ่ว่าสิตามไผก็แล้วแต่เนาะเซียนซองกะหวังแบบนั้นนะคะหวังให้ทุกท่านทุกคนนะคะ หยิบจับตัวใดก็ให้ออกตัวที่คุณพ่อคุณแม่คิดไว้โลดนะคะที่นำเสนอให้ทุกมือนี่ก็เพื่อนี่ละเพื่ออยากให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภนะคะมีเงินมีทองใช้นะคะบ่ได้มีเจตนาที่สิแบบโอ้ยพาไผเสียเงินเสียทองเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองก็ว่ามันคัดสรรมาดีนะคะแต่ว่าเลขเนาะไผสิไปฮู้ว่ามันสิออกหยังนะคะแล้วก็บ่มีไผที่สิสามารถรวยพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกดอกคุณพ่อคุณแม่มือหนึ่งก็มีผู้โชคดีก็มีผู้โชคร้ายมือหนึ่งมีผู้โชคร้ายก็มีผู้โชคดีคือเก่านะคะ สัจธรรมชีวิตว่าสันบู๊ยมื้อนี้คือมาแปลกแล้วเนาะบาดนี้อ้าวอ้าว <laughs> สำหรับแนวทางเลขลาวนะคะนำเสนอครบแล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าวนี้ไปใส่วันนี้นะคะเซียนส่องบอกเลยว่ารัฐบาลไทยก็ไม่แพ้กันค่ะเมื่อวานนี้เซียนส่องป่วยนะคะบ่สบายก็เลยบ่ได้ลงคลิปเลยก็เลยมีคลิปแนวทางเลขไทยมีแนวทางเลขไทยล่ออยู่หลายหลาย ที่ดีที่เด็ดทั้งนั้นที่คุณพ่อคุณแม่ล่อคอยหั่นละบอกไว้ก่อนเกินไว้ก่อนเมื่อวานนี้ กลับไปบ้านนะคะปวดท้องแล้วกะพ่อยามมื้อแลงหายก็เลยกลับบ้านนะคะ ก็เลยไปถามพ่อเถียงนาคุณพ่อคุณแม่ฝันแล้ว งวดนี้ตีง่ายคักนะคะ เอฟ ซี คอยติดตามเลยผู้ใดมักแนวทางของพ่อเถียงนานะคะมาแล้วค่ะคอยติดตามตามชมไว้ให้ดีนะคะแล้วกะอุ้ยมีอีกหลายแนวทางเลยสายด่วนเตาปูนอ่าติดตามให้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าแม่เพิ่นยังบ่ได้มาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้โทรถามอีกนะคะถามมาปุ๊บเซียนส่องจัดการจวดจาดฟาดยาวลงให้เลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะจังใดขอจบไว้แค่นี้ก่อนจะได้ฝากเฮ็ดคลิปอื่นลงให้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ